ถึงเวลาเรียนแล้วค่ะถึงเวลาเรียนแล้ว
เออไม่มีใครร้องแต่มาขอสักเพลง เพลงอะไรดี นกเจ้าชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินไปมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันก้าวตามตามหมาเดินชีวิตฉันมันเพลิดเพลินฉันเดินก้าวตาม แต่มาชอบมากเราเห็นไหมตอนนี้กำลังเก็บอะไรอยู่เนี่ย
เก็บฟืน
รู้เลยนะ
ใครสนใจจู่ๆได้นะคะประเภทแบ่งให้
ตอนนี้กี่โมงแล้ว อ่ะเหลือ2 นาทีดีเพลงจบนี่จะเริ่มเรียนแล้วนะ
เขาโทรศัพท์มา
ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อย
พี่มีเบอร์ ผู้หญิงสองคนครับมีปะ เอมี่มีปะ จิมก็ไม่มีเหรอครับ อ๋อทักหน่อยนะครับเพราะว่าอาจารย์จะเรียนแล้วผมจะเอาโทรศัพท์ผมอยู่ในกระเป๋าเขาไงไม่กล้า
ควันไปไหน
ไม่กล้าหยิบ
ไฟเลยอ่ะ จะจุดไฟหน่อย จุดไฟให้หน่อย อ้าวไม่ตันเดี๋ยวไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองใหม่ ต้องมีไฟนะ จุดไฟ
ใช่
เนี่ยด้านไหนก็ได้
เออแล้วสแกนส่งเลยมา
เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย อยู่มา ปีแล้วปีเรา วันเก่าๆได้ผ่านเลยไป คืบคานเข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นในสวง ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน รหัสเลข3นี่ต้องร้องเพลงร้องเพลงได้ด้วยนะ ถ้าไม่ร้องเพลงได้นี่แสดงไม่ใช่เลข3นะ เพราะว่าเสียงเพลงเนี่ยมีทั้งต้องพูดต้องอะไรได้ด้วย
ฮัลโหล นักเรียนทุกท่านนะจ๊ะ ถึงเวลาเรียนแล้วนะคะ เชิญจ้ะ
เชิญมากันได้แล้ว
รีบไปเรียกเลย
อยู่ที่ไหนโปรดทราบ มาพร้อมกันได้แล้วนะคะ
เพลงนี้จบก็จะเริ่มเรียนแล้วนะ เพลงมัดห้องเรียนขึ้นแล้ว
ใช่เหรอ
เบื้องบน เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนว่าสติไม่ค่อยดี บางคนว่าฉันเป็นเช่นนี้ เพราะผิดหวังบางสิ่งที่ตั้งใจ
โทรศัพท์
หรือว่าแล้วพี่ต้องรอต้องใช้โทรศัพท์แน่
ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า
เมื่อเช้าจะเอาตอนที่
เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน
ฮะ
น้ำเดือดเรามาแบ่งกันก
ไม่เหมือนกันครับ
ิ
แต่ละคนไม่เหมือนกันเหรอ
น ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน อย่าลืมกดไลค์กดแต่ติดตามถนอมเพื่อนชีวิตคาราโอเกะนะ
เพื่อชีวิตคาราโอเกะ ถนอมเพื่อ คาราโอเกะ
โอเค พอละ หอมปากหอมคอฮะ จะขอให้เพลงหนึ่งอ่ะ ไม่ให้ละไม่ให้ละเพลงละ10 บาท
อ่ะหนูยอมจ่าย หนูยอมจ่ายหนูมีอยู่
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้เรียนกันแล้วนะ โอเค มีตาราง9แผ่นหรือยัง เดี๋ยวจะมาขออันนี้หน่อย
มีค่ะยังงงอยู่อาจารย์
ฮะ
จารย์ขอต่อไปเรียนอะไร
ข้อต่อไปเรียนอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าจบตรงนี้นะ
อ๋อ
วันที่เท่าไหร่ครับ
24 25อะไรนะ